อุ้ยมา โอ้น้ำแดงครับนะนะดูครับ แบบนี้ก็ต้องไส้เดือนครับตามเคย อึ๊บ อ่ามาถึงแล้วครับหมายประจำ ที่เราบุกเบิกกันไว้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเซตอุปกรณ์นิดนึงนะครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมเอ่อวันนี้น้าอ้ำปลาไทย Fishing channel นะครับพานานามาตกปลาน้ำแดงนะครับด้วยไส้เดือนนะครับทริปที่สองนะครับผมหลังจากที่ทริปที่แล้วนี่ได้ตัวเยอะอยู่นะครับคือมันกินดีมากครับไส้เดือนครับก็น้ำมันยังแดงขุ่นอยู่ครับฝนตกหนักครับช่วงนี้ใช้ไฮเกรดไม่ได้ตามเคยครับนะนะวันนี้เลยมาตกไส้เดือนเหมือนเดิมนะครับเอ่อจะมีแต้มหรือเปล่าเราไปดูนะครับ ก็วันนี้จะใช้เป็นคันหน้าดินหลังหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นคันสปิวครับหลังหนึ่งครับเป็นคันสปิว ดี ไอ วาย ที่ผมทำเองครับหลังโน้นนะครับตอนนี้ลงเบ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับนะนะก็แน่นอนครับน้ำขุ่นๆแบบนี้เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนนะครับ นี่ครับไส้เดือนก็หาขุดแถวนี้แหละมีเยอะแยะนะนะ ก็ลงสองหลังนะครับวันนี้ ก็นี่ครับผมจะเกี่ยวไส้เดือนให้ทะลุแบบนี้แหละครับนะนะให้ตัวเบ็ดทะลุออกมานะครับ คำเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ครับสองหลังครับวันนี้ นี่มีตอดครับ หรือว่าตะกั่วมันกิ้งไม่รู้ครับน้ำ ขึ้นสูงนิดนึงครับนะจากเมื่อวานวันก่อนนะครับ แต่น้ำนี่ขุ่นแดงนะครับ หลังนี้เหมือนตะกั่วไหลหรือว่าปลากินเบ็ดไม่รู้นะ น่าจะปลาแล้วครับอย่างนี้ ปลาอยู่แล้วครับอย่างเงี้ย <laughs> โดนแล้วครับเนี่ยตัวแรกมาไวมากครับ น่าจะเป็นปลา นี่ครับปลากดหินครับนะนะกินไส้เดือนครับโอ้แต่กินลึกครับ ที่ปลดเบ็ดผมก็หายเลยครับ นี่ครับปลากดหินแต้มงามๆอยู่นะครับ เดี๋ยวหาวิธีปลดปลาก่อนโอ้โหกินลึกมาก ตัวแรกก็เอาซะแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห หูไม่อยู่ โอ้โห ตอดโคตรแรงครับนะนะ แต่ไม่โดนเบ็ดนะครับลากเอาตัว นี่ครับมันลากเอาหางไส้เดือนไปนะครับ ไปลุยต่อครับลุยต่อโอ้ย ว่าวได้ไงครับเนี่ย ปลากดหินเนี่ยมันเยอะมากครับแถวบ้านผมเรียกปลาแค่ครับนะนะปลาแค่หมูแค่หินนะครับตัวเล็กๆนะครับ ไซส์มันจะไม่ไม่โตนะครับเกินนะครับเกินสองนิ้วนะครับ แต่ว่าเป็นปลาเนื้อดีนะครับเอาไปทำเมนูเอ่อเอาไปปิ้งก็อร่อยนะเอาไปย่างครับแล้วก็เอาไปทำหมกทำอะไรอร่อยมากครับนะนะคล้ายๆเนื้อปลากดนะครับแต่ว่าเนื้อมันจะมีรสชาติหวานกว่าปลากดนะครับหลังนี้กินแล้ว อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้อยู่ครับ น่าจะปลากดหินนั่นแหละโอ้ เจ้าเก่าครับ นี่ฮะ อันนี้นะครับ แถวทางภาคอื่นไม่รู้ว่าบริโภคหรือเปล่านะฮะแต่ว่าแถวบ้านผมนี่แบบ อร่อยครับปลาชนิดนี้อร่อยมากก็มันมีเยอะมากครับช่วงนี้ครับนี่ครับไซส์ไม่โตนะครับเล็กๆมาสองแต้มแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง <laughs> ลุ้นกันต่อครับนะสนุกอยู่ครับ นี่ครับอยู่ไหมฮะ โอ้โหคันโน้มไปเลยครับ ตัวนี้ตึงๆอยู่นะมีไซส์อยู่นิดนึง กดหินนะครับนะนะ <laughs> มีปลาเดียวหรือเปล่าวันนี้ทั้งทริป นี่ครับ มาอีกแล้วครับ แต้มสวยๆครับปลากดหินครับผม ไป ลุยต่อครับ <laughs> สามแต้มแล้วเด้อ ผมเห็นมีปลาฉลาดขึ้นใกล้ๆเลยนะนะ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้นะครับหย่อนใกล้ๆ แต่ว่าคันนี้มีอาการอีกแล้ว ไม่รู้ว่าตะกั่วไหลหรือปลากินไม่รู้นะ เอาเอาเอาแบบนี้นี่ปลากินนะครับ แบบนี้ปลากินอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับนั่น <laughs> โอ้ยอันนี้ตึงๆมาเลยครับหนักๆมาเลย อันนี้น่าจะไม่ใช่กดหินแล้วครับ น่าจะเป็น ปลากระทิงไหมฮะ โอ้ยปลากระทิงครับ ปลา เอา นี่เลยครับ ปลากระทิงไซส์อย่างงามครับนะนะมันจะแหกมือผมอย่างเดียวเลยครับเนี่ยหลังมันนี่เป็นฟันเลื่อยเลยครับเนี่ยอย่าได้ประมาทนะครับกับปลากระทิงเนี่ย แต่ว่าเป็นปลาที่เนื้อโคตรอร่อยอีกปลาหนึ่งครับผม สุดยอดจริงๆโอ้แต้มที่สี่แล้วครับ แจ๋วครับผม มา เดี๋ยวผมจะเอาหลังเนี่ยครับหลังคันหน้าดินนะครับ เอาหย่อนใกล้ๆตรงนี้แหละเห็นปลาฉลาดมันขึ้นใกล้นี่ครับข้างหน้าหมดเลยครับ ปลากระทิงนี่ได้หลายๆแต้มนี่เหมาะนะนะนะ มันเนื้ออร่อยอร่อยมากครับใครไม่เคยกินนี่แบบถ้าได้ลองได้กินแล้วติดใจครับแต่ว่า รูปร่างแล้วก็สีสันเขามันจะน่ากลัวนิดนึงนะมันเหมือนงูเหลือมอ่ะ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบนะพวกปลาหลดปลากระทิงนะครับ
โลโลหาปลาจีให้มันนบกัน
อืม
แต่ปลาแค่จียังรับมาอ้ำ
ล้ำนั่นอ่ะแค่ลูลูเบากิน โคตรดีอ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อยู่อยู่ บ่อยู่ให้
อยู่ปะ
อยู่วัดฝ้าวัดไปหน่อย คาบหาง แหมว่าแล้วเนี่ยคาบหางเห็นปะ มันกำลังจะดูด
อืม
กำลังจะดูดเหยื่อเขาฝ้าวัดไปหน่อย
แต่
อุ๊ โอ้โห ดึงไปเลยครับ โอ้ยไม่โดนเบ็ดครับนะนะ ปลากระชากไปเลยครับ แต่ไม่โดนเบ็ดครับโอ้โห เสียดายครับ เหมือนมีอาการครับ เหมือนปลากินเลยหลังนี้ หลังนี้ครับนะนะใกล้ๆเลย มีอาการปลากินนะครับเนี่ย โอ้โอ้ กลืนลงคอปะเนี่ย กลืนลงคอปะเนี่ย ปลาฉลาดแน่เลยผมว่านะ ปลาฉลาดหรือปลาตองอ่ะกินอ่ะ เดี๋ยวรอเอาชัวร์นะ เอาสายวิ่งย้อนอีก วัดแล้วแหละ นี่ไงโอ้โอ้ นี่ไง นี่ไง ปลาฉลาดปลาตองนี่แหละ มิดคอเลยครับนะฮะ โถ ไม่น่าปล่อยนานเลยครับ หย่อนใกล้ๆได้ผลครับปลาฉลาดครับ ไปหย่อนอีก โอ้ไม่อยู่ได้ยังไงครับเนี่ย ไม่โดนเบ็ดครับ หลังนี้ต่ออีกแล้ว ต่ออีกแล้วต่ออีกแล้ว อยู่ครับ มาอีกแล้วครับฉลาด นี่ครับ มาแหมแล้วโอ้โหหย่อนใกล้ๆเลยครับ แจ๋วครับฉลาดแต้มสองครับ ตัวนี้ดีหน่อยครับนะนะติดมุมปากครับเนี่ย โอเคนะนะตอนนี้หมายนี้มันเงียบแล้วครับเดี๋ยวเราจะย้ายหมายนะครับ เดี๋ยวขยับหมายไปหาพวกพักพวกเดี๋ยวครับเขาตกกันด้านล่างครับ มาเก็บร่มก่อน โอเคนะนะเดี๋ยวเราหย่อนตรงนี้สักไม้สองไม้ก่อนกลับบ้านนะนี่ฮะเปลี่ยนเป็นไส้เดือนอ่อน น่าจะกินดีกว่านะครับ ไส้เดือนอ่อนครับตัวแดงๆ อู้ตอดแล้วตอดแล้วโอ้โห ตอดดีเว้ย เพราะว่า โอ้ยโอ้ยสองหลังเลย อยู่ อยู่ ปลาแค่มันเยอะ โอเคครับนะนะ ตอนนี้ก็แสงหมดแล้วนะครับ ทริปนี้ก็คงต้องปิดจบแบบรวดเร็วแบบนี้แหละ ปลาไม่ค่อยกินครับวันนี้ แต่ก็พอได้แต้มนะครับ พอได้แกงอยู่ครับผม โอเคครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่เนาะ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ลาไปกับบรรยากาศโพล้เพล้นะครับ ของหมายแม่น้ำย่างนะครับ วันน้ำแดง โอเคครับ ไปแล้วครับ